Traffic Channel T V Online.
คุณม่วง ขอบคุณครับคุณกิติคุณผมสมศักดิ์ หีระรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่วัดคลึมม่วง อำเภอ ขามสแกแสงครับ เอาเอาจังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้ก็ได้อุปชาสมบทหมู่ก็ เกือบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปพบ ชมภาพแบบเรียลไทม์ นะครับว่าบรรยากาศการบวช หมู่เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
กำหนดการพิธีตัดหวาย งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดครึมม่วง ตำบลโนนเมือง อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา พิธีอันศักดิ์สิทธิ์มหาบุญมหากุศลในครั้งนี้ พระราชวชิรสิมาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พันจ่าอากาศโทสมพงษ์หมั่นสาร นายอำเภอขามสแกแสง ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนางเฉลียวสวัสดี นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลดอนเมือง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและประธานในพิธี จากการรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าวัดครึมม่วงได้ก่อตั้งมาพร้อมๆกับหมู่บ้านครึมม่วง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา นับถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอายุครบ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ซึ่งเป็นวัดที่มีการพัฒนาในหลายๆด้านมาอย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งอบรมศีลธรรม และการศึกษาพระธรรมวินัยของพระสงฆ์สามเณรและประชาชนโดยทั่วไป โดยศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา โดยความสามัคคีของพระสงฆ์และชาวบ้านครึมม่วง จึงได้ดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถขึ้นหนึ่งหลัง และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา จึงนับว่าเป็นการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างสมบูรณ์ ถูกต้องตามขั้นตอน วิธีปฏิบัติ และตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์แล้ว ดังนั้นในวันนี้จึงมีการกำหนดจัดงานบำเพ็ญกุศลสมโภชอุโบสถ และประกอบพิธีผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตขึ้น เพื่อเป็นการน้อมถวายอุโบสถให้เป็นศาสนสถาน สิ่งปลูกสร้างตามคตินิยมในเขตพุทธาวาส และเพื่อเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระปฏิมากร พระประธาน เป็นที่ประกอบสังฆกรรมทางพระพุทธศาสนาของพระสงฆ์ และศาสนสถาน มรดกสมบัติอันทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ประจำวัดครึมม่วงแห่งนี้ตลอดไป โดยพิธีเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา เจ้าภาพร่วมตัดหวายลูกนิมิตพร้อมกันณมณฑลพิธี เชิญเจ้าภาพมีดมงคลประจำลูกนิมิตที่ตัดหวาย ข้าราชการพ่อค้าประชาชนพร้อมกันณที่หน้าโรงอุโบสถ พระราชวชิรศิบาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาประธานฝ่ายสงฆ์และพระที่อาราธนามาในงานเข้าโรงอุโบสถ นางเฉลียวสวัสดี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนเมือง ประธานฝ่ายฆราวาสเดินทางมาถึงณโรงอุโบสถ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้พิธีกรได้อาราธนาศีล ประธานฝ่ายสงฆ์บอกศีล เจ้าหน้าที่อัญเชิญพระบรมราชโองการจากโต๊ะพระบรมฉายาลักษณ์ นางเฉลียวสวัสดี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนเมือง อ่านประกาศพระบรมราชโองการ พระราชทานวิสุงคามสีมา พร้อมกันนี้ พิธีกรนำกล่าวถวายโรงอุโบสถ นางเฉลียวสวัสดี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนเมือง นำของหลั่งน้ำไปหยาดที่ฝ่ามือประธานฝ่ายสงฆ์ พิธีกรอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา ถวายจัตุปัจจัยไทยธรรม โดยตัวแทนเจ้าภาพสี่ท่าน และตัวแทนเจ้าภาพลูกนิมิตเก้าลูก รวมสิบสามท่าน เข้าถวาย ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสและเจ้าภาพทั้งหมดร่วมกันกรวดน้ำมงคลฤกษ์ประธานตัดหวายลูกนิมิตในอุโบสถพร้อมกันกับเจ้าภาพและผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตโดยพร้อมกันทั้งหมดเก้าลูก พระสงฆ์ส่งสมณศักดิ์ เจริญชัยมงคลคาถาประชาชนรับอนุโมทนา หลังจากนั้นประธานฝ่ายสงฆ์คณะสงฆ์ทำพิธีทักนิมิตตามทิศต่างๆจนครบทั้งหมดแปดทิศเทวดาทั้งสี่องค์รับทักนิมิต ต่อจากนั้นพระสงฆ์ประกอบพิธีสวดสมมุติติจีวราวิปวาสและสวดสมานสังฆวาสิมาในอุโบสถ ประธานสงฆ์นำสวดมนต์ไหว้พระรัตนตรัยเป็นอันเสร็จพิธี พร้อมกันนี้มีการแห่นาครอบอุโบสถและทำพิธีอุปสมบทนาคหมู่ตามลำดับจนเสร็จพิธี
ทุติยาปิ อาหังพันเต ขอเจริญพรญาติโยม อาตมา ในนามพระ แสนคเวสโกหรือพระอาจารย์ตุง แห่งวัดบ้านคือม่วงตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา เนื่องในมาในงานของ งานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตวัดบ้านคือม่วง ซึ่งได้สร้างโบสถ์มา หนึ่งหลังเพื่อ บำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบ ให้สืบทอดต่อไปนะญาติโยมนะ จึงขอเจริญพรญาติโยมที่มีจิตศรัทธาหรือว่า มาร่วมบุญร่วมกุศลเนื่องใน วัดบ้านคือม่วงของเรา จึงขอเจริญพรญาติโยม
และวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มีนาคมาอุปสมบท จำนวนกี่รูปครับแล้วก็
อ๋อ
นักแหล่ชื่อดังได้ให้เกียรติ
อ๋อ ก็
มา ฝันนาค
ทางวัดก็ได้ติดต่อ นักแหล่ชื่อดังทศพลหิมพานต์ได้มาทำการ แหล่เรียกขนนาคที่วัด เนื่องในงานผูกพัทธสีมา ก็มีนาคประมาณสี่สิบรูปสี่สิบ สี่สิบนาค จึงจึงมีมาดังนี้
แล้วก็ ขอฝากบอกญาติโยม ว่าวันนี้ก็ขออนุโมทนา ที่ญาติโยมทุกคนได้ร่วมมาทำบุญ กับทางวัด
ก็ขออนุโมทนาบุญที่ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ได้ร่วมจิตอันเป็นกุศล ที่ร่วมบุญมาในเนื่องในงานผูกพัทธสีมา ในงานนี้จึงขอเจริญพรญาติโยมทุกคน
Traffic Channel T V Online.